อ่ะครับ ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ณเด่นนะครับ มีอะไรดีๆนะครับ ฉากเปิดเท่ๆนะครับ ที่ทำไม่ยากเลยนะครับ เดี๋ยวดูขั้นตอนการทำตามที่ณเด่นทำทำไปเลยนะครับทำตามพร้อมกันไปเลย นะครับ จะได้เอาไปทำในช่องตัวเองได้นะครับ ฉากเปิดเท่ๆนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรามาที่ Title นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับทำเหมือนกับณเด่นได้เลยนะครับทำตามมาเลยนะครับ ตอนนี้ณเด่นก็ใช้โปรแกรม Wonder wondershare filmora นะครับ เก้า นะครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ลากลงมานะครับ เอามาวางในช่อง scene scene หนึ่งนะครับ scene หนึ่งนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ วางเสร็จแล้วก็ ตัดความยาวทิ้งนะครับ เอาไว้ที่ สอง วินาทีนะครับ จุดสองศูนย์อันนี้นะครับ ตัดทิ้ง ที่ส่วนที่เกินมาก็ทิ้งตัดทิ้งไปเลยนะครับ อ่า เสร็จปุ๊บเราก็มาคลิกขวานะครับ ที่ตัว Title นะครับ ไปที่ Advanced Edit นะครับ เสร็จแล้วให้เราไปเปลี่ยนฟอนต์นะครับนั่นเองก็จะใช้ฟอนต์ตัวนี้นะครับ Futura นะครับ ตัวนี้ Enter ไปเลยนะครับ จากนั้นให้เราไปเปลี่ยนนะครับ ตามชื่อโลโก้ช่องของเราตามใจชอบเลยนะครับ ในที่นี้นะเด่นก็จะใช้ชื่อช่องตัวเองนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ อ่าก็เป็น DEN Rider ตัวนี้นะครับ ความใหญ่ของตัวอักษรนะครับ ให้เราปรับมาที่ หนึ่งร้อยห้า นะครับ มันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ตัว Animation เนี่ย ให้เรากดไปที่ No Animation นะครับ ไม่เอานะครับ กดโอเคก่อน อ่า พอหลังจากนั้นนะครับ มาถึงตรงนี้ปุ๊บ ให้เราคลิกขวานะครับ ไปที่ Advanced Edit อีกครั้ง เอาไม่ใช่ครับ ไปที่ Copy นะครับ Copy ก่อน เสร็จแล้วก็มาล็อกซีนหนึ่งนะครับ โอเค ลากอันนี้มาตรงนี้นะครับ ลากมาสุดเลย คลิกขวาเพจนะครับ แล้วก็วางที่เรา Copy นะครับ มาวางไว้บน ซีนสองนะครับ โอเค จากนั้นเราก็มาปลดล็อกซีนหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็มาคลิกขวา ที่ซีนหนึ่งนะครับ Advanced อีกทีนะครับ Advanced Edit ที่ซีนหนึ่งนะครับ ให้มาเปลี่ยนสี Color นะครับ จากขาวมาเป็นดำ นะครับ ตามนี้ กดโอเค นะครับ พอตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ ให้เรา มาตัดนะครับที่ สอง วินาทีนะครับ ตรงนี้ โดยการกดซีนสอง กด Ctrl ค้างนะครับ แล้วก็กดที่ซีนหนึ่งนะครับ มันจะเป็นการเลือกทั้งสองซีนนะครับ นี้เราก็มาตัด นะครับ ตัด แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่ต้องลบออกนะครับ ตัดไว้เฉยๆ เสร็จแล้วนะครับ กดโอเคก่อน อ่า เราก็มาคลิกไปที่ซีนสองนะครับ ดูจากนี้นะครับซีนสอง เสร็จแล้วให้เราไปที่ transition นะครับ ให้เราเอาตัว deposit up เนี่ยนะครับ deposit นะครับ deposit up เนี่ยลงมาวางไว้เลยนะครับ วางที่ซีนสองนะครับ แล้วมาลอง play ดูก่อน อ่า ตัวฟอนต์เริ่มขยับแล้วนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่ง อ่า โอเค ฟอนต์เริ่มขยับแล้ว พอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ อ่า แล้วก็คลุมนะครับ เราก็มา export ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ การ export ก็คือให้เรา save นะครับ อ่า ในที่นี้ก็จะลองเขียนว่า test ก่อนนะครับ test สอง อ่ะ นะครับ ตัว setting นะครับ frame rate ให้ตั้งไว้ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วกดโอเค อ่า export ได้ หลังจากที่เรา export ออกไปแล้วนะครับ เราก็ปิดพวกนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราตัวนี้เราก็ delete ทิ้งได้เลยนะครับ ลบไปเลยนะครับ ตัวที่ export อยู่ที่ไหนเนี่ย เราก็ไปหานะครับ นี่ test สองนะครับ อันนี้ ที่เราตั้งไว้ว่าให้มันเซฟที่ไหนนะครับ แล้วก็ไปเอามากลับมาที่โปรแกรมตัดต่อนะครับ ก็ตอนนี้น้องๆก็ต้องไปหานะครับ เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ เนี่ยฮะ เป็นวิดีโอสั้นๆ ภาพวิดีโอนะครับ เอาไว้มาใส่ด้วยนะครับ ต้องไปหาดาวน์โหลดเอานะครับ เอาที่เราชอบนะครับ ภาพสายฟ้า ภาพตึก ภาพท้องฟ้าอะไรก็ได้นะครับ ที่มันไม่ไม่สว่างมากนะครับ แบบ dark dark นิดนึงนะครับ มันจะเข้ากับตัวฟอนต์ตัวนี้นะครับ ไปหามาดาวน์โหลดกันได้นะครับ แล้วก็ตัวเสียงไฟฟ้าช็อตเนี่ย ก็ไปหาดาวน์โหลดกันได้เหมือนกันนะครับนะฮะ ที่ณเด่นมีอยู่นี่นะครับ โอเค พอเราได้ฟอนต์อันนี้มาแล้วนะครับ ที่เรา Import มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เราลากตัวซีนวิดีโอเนี่ยนะครับ ลงมาเลย อ่า ตั้งให้มันเป็น สามสิบ เอฟ พี เอส เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เอามาไว้ที่ไว้ที่ซีนหนึ่งเลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราเอาตัวที่เรา Export ไปว่า Test สอง นะครับ มาวาง โอเค พอเราวางเสร็จปุ๊บ ให้มาตัดส่วนที่เกินออก ตัววิดีโอนะครับ ที่เรานำมาใส่คู่กับตัวฟอนต์ของเรานะครับ ตัดออกไปเลย ปั๊บ นะครับ พอเราตัดออกไปปุ๊บนะครับ คราวนี้เราก็มาดูก่อนนะครับ อ่า มันยังไม่เห็นภาพพื้นหลังใช่ไหมครับ ให้เรามา double click นะครับ ที่ฟอนต์เรา ซีนบนนี้นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ แล้วมาที่ Compositing นะครับ ตรงนี้นะครับ ดูตามทำตามไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ ตอนนี้มันจะเขียนอยู่ว่า normal นะครับ ให้เรามาที่ lighten นะครับ กดไปเลยเป็น lighten คราวนี้ลองมา play ดูใหม่ อ่า ภาพวิดีโอออกมาเป็น background แล้วนะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือเรามาอยู่ข้างหน้าแล้ว ตอนนี้มันเริ่มสวยขึ้นมาหน่อยแล้ว อ่า แต่ยังไม่เท่พอนะครับ คราวนี้นะครับให้เราละลากมาขั้นตอนต่อไปนะครับ มาที่ สอง วินะครับ สอง วิเลย เสร็จแล้วก็ตัดนะครับ ตัดเฉพาะช่องซีนสองอย่างเดียวนะครับ ตัดไปนะครับ ตัดตามที่ณเด่นทำเลยนะครับ เสร็จปุ๊บก็มาอีกตัดอีกนะครับ นี่อันนี้ก็นับหนึ่งนะครับ นับสอง นับสามนะครับ สาม เสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาอีกสักสามช่องเล็กๆนี้นะครับ ตัดที่ซีนสอง ตัดไป เสร็จปุ๊บ ให้เรากลับมาตรงนี้นะครับ จากสองวินะครับ นี่ ห้าช่องเล็ก จิ้ม ตัดนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะได้เป็นสามช่องนะครับ ดูหน่อยนะครับ น้องๆนะครับ เพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม ช่องนี้นะครับ ทำอย่างไรต่อนะครับ เพิ่มสีสันให้กับฟอนต์นะครับ แล้วก็ลูกเล่นนะครับ ให้เรามาที่ Effect นะครับ มาที่ Effect เสร็จแล้วเราก็มาพิมพ์หาตรงนี้ได้นะครับ มันจะเป็นคำว่า Sideway อ๋อ นี่ครับ เป็นที่ Sideway Sideway หนึ่งนี่ตัวนี้นะครับ มาวางนะครับ ที่ช่องหนึ่งนะครับ ของซีนสองนะครับ แล้วก็ช่องสองนะครับ ของซีนสอง ช่องสามของซีนสามนะครับ ทั้งสามซีนนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เราใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้อ่านไม่ไม่แน่ใจนะครับ Chromatic Aberration เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ เอามาใส่ที่ซีนสองนะครับอ่าเสร็จแล้วให้เรามาใส่ flip อีกนะครับ ให้มันกลับไปกลับมานะครับ มันจะ flip ไป flip มา ตัว flip เนี่ยก็ให้เราเอามาใส่ที่ซีนสองเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปในซีนสองนะครับ ซีนสองช่องที่สองนะครับ ให้เรามาที่ล่างสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Chromatic Aberration เนี่ยนะครับ นี่นะครับ มาตัวที่มาคำว่า F A D E นี่นะครับ ปรับให้เหลือแค่ สามสิบ วิพอนะครับ อ่ากดโอเคนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ช่องที่สามเนี่ยเรายังใส่ลูกเล่นได้อีกนะครับ ให้เรามาหาคำว่า C นี่ครับคำนี้อีกนะครับ chromatic aberration เนี่ยนะครับตัวนี้นะครับเอาไปใส่นะครับในช่องที่สามของซีนสอง วางลงไปนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับตอนนี้น้องๆลองเพลย์กันดูก่อนนะครับ ตอนนี้เริ่มเท่แล้วนะครับมันเริ่มฟลิปแล้วมีสีสันแล้วนะครับตัวหนังสือของเราเต้นไปเต้นมานะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับพอมาถึงตรงนี้นะครับให้เรา มาเปิด อยู่ที่ Effect นะครับ ให้เรามาพิมพ์คำว่า Cinema นี่นะครับจะเป็น Cinema นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า นะครับ ให้เราลากลงมาวางที่ซีนสามนะครับช่องบนสุด ส่วนที่เกินนะครับ ให้เราตัดออกไปเลย อ่าให้เราตัดออกไปเลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวลองเพลย์ดู เริ่มเท่แล้วใช่ไหมครับ อ่าแต่ยังไม่เท่พอ ซีนที่หนึ่งที่เป็นวิดีโอของเรานะครับตัว footage ตัวนี้นะครับให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเอาไม่ใช่ครับให้เราคลิกขวานะครับไปที่ Color Correction เนี่ยนะครับ นะครับเสร็จปุ๊บมันขึ้นมาให้เราไปที่ Percent นะครับ Preset นะครับตัวนี้นะครับ ให้เรากดไปที่ Warm ภาพมันจะออกแบบ น้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับแบบย้อมน้ำตาลนิดนึงนะครับมันจะเข้ากับตัวฟอนต์ของเรานะครับ โอเคกดโอเคได้เลยครับผม พอมาถึงตรงนี้ครับก็เพย์ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อความแน่ใจนะครับ อือหือมันเริ่มเท่แล้วนะครับตอนนี้ น้องๆก็เอาไปทำช่องตัวเองได้เลยนะครับไปเปิดช่องตัวเองเท่ๆได้เลยนะครับ ลองเพย์ดูอีกที อ่าถึงตรงนี้นะครับ เหลือขาดแค่เสียงเท่านั้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเสียงอันไหนมันเข้านะครับ เราลองที่ณเด่นเซฟมานะครับจะเป็นตัวนี้นะครับไปหาโหลดกันได้นะครับ อันนี้จะเป็นช็อตนะครับณเด่นจะใส่ชื่อภาษาไทยนะครับเพื่อหาง่ายๆนะครับมันเป็น ช็อตสามนะครับเป็นเสียงแบบ สายฟ้าช็อตไฟฟ้าช็อตอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าเริ่มเท่ละเริ่มเท่ละอีกรอบหนึ่งดิ อ่าเห็นไหมมันจะ flip ไป flip มานะครับ เดี๋ยวลองดูตัวที่ช็อตสองกันนะครับ ตอนนี้เราลากช็อตสองลงมานะครับ ลองฟังกันดูอ่า นะครับ ช็อตสองนะครับ อ่ารู้สึกว่าณเดชน์จะชอบช็อตสองมากกว่านะครับเสียงมันเข้ากับ ฟอนต์แล้วก็บรรยากาศของ ดวงดาวอวกาศข้างนอกเนี่ยมากกว่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวลองฟัง อืมเท่มากเลยนะครับ สังเกตว่าตัววิดีโอข้างหลังเนี่ยมันจะย้อมน้ำตาลนิดนึงนะครับ เข้ากับ สีที่ตัวฟอนต์มัน มันเต้นนะครับ ดูนะครับ แค่นี้เองครับน้องๆ เท่ไหมครับ อ่า ไปลองทำตามกันได้เลยนะครับ ไปใส่โลโก้ของตัวเองได้เลยนะครับ คือเราน้องๆสามารถกอวิดีโอนะครับ ดูที่ตรงไหนไม่ทันนะครับ ก็กอกลับไปกลับมานะครับ ดูของน้าเด่นได้นะครับ เนี่ยดูวิธีทำได้เลยนะครับ เนี่ยกอกลับไปกลับมาได้นะครับ ทีละขั้นตอนได้นะครับ ค่อยๆทำค่อยๆฝึกไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเก่งเองครับผม อ่า ดูใหม่นะครับ เท่ไหมครับ เอาไว้ใส่แบบตอนคั่นฉากวิดีโอของเราอย่างเงี้ยฮะสำหรับน้องๆ เพื่อนๆนะครับที่ทำ YouTube นะครับ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ อ่า เท่ไหมครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับน้าเด่นก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าเด่นด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมีอะไรสอนอีกหรือว่าจะเป็นคลิปอย่างอื่นนะครับ คลิปทำอาหารหรือว่าคลิปที่นะอยู่ในช่องของน้าเด่นนะครับ ก็ฝากติดตามฝากดูฝากให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ